สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาว่ากระทรวงการต่างประเทศของศรีลังกาออกแถลงการณ์ว่าเรือสำรวจหยวนหวังห้าของจีนได้รับอนุญาตให้เข้าจอดเทียบท่าเรือในเมืองฮัมบันโตตาทางตอนใต้ของศรีลังกาในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ซึ่งล่าช้าจากกำหนดการเดิมคือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาและเรือลำนี้จะพักอยู่ที่ท่าเรือแห่งนี้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ทั้งนี้กำหนดการเข้าจอดเทียบท่าของเรือลำดังกล่าวได้รับการอนุมัติครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาหรือเพียงวันเดียวก่อนผู้นำศรีลังกาในเวลานั้นคือประธานาธิบดีโกตาบายาราชปักษาหลบหนีการลุกฮือของประชาชนออกไปยังมัลดีฟและได้รับอนุญาตให้พำนักชั่วคราวที่สิงคโปร์เป็นเวลาสามสัปดาห์ก่อนเดินทางต่อมายังไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาด้านกระทรวงการต่างประเทศอินเดียยังไม่มีความเห็นเพิ่มเติมอย่างเป็นทางการแต่ก่อนหน้านั้นเคยออกมาแสดงความวิตกกังวลว่าแม้จีนขึ้นทะเบียนเรือหยวนหวังห้าเป็นเรือสำรวจทางทะเลอย่างไรก็ตามรัฐบาลนิวเดลีมีข้อสันนิษฐานบนหลักการที่มีน้ำหนักว่าเรือลำนี้คือเรือสอดแนมที่คอยสังเกตการการทำงานของดาวเทียมการติดตามการเคลื่อนที่ของจรวดและขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ขณะที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐกล่าวว่าเรือหยวนหวังห้าแท้จริงแล้วเป็นของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ทั้งนี้รัฐบาลศรีลังกาซึ่งกู้เงินมหาศาลจากจีนในยุคของราชปักษาผู้พี่คือนายมหินทาราชปักษาซึ่งบริหารประเทศยาวนานในฐานะประธานาธิบดีระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้รัฐบาลปักกิ่งเช่าท่าเรือในเมืองฮันบันโตตาเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อชำระหนี้บางส่วนขณะที่ในระยะหลังอินเดียเพิ่มความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจให้แก่ศรีลังกา